รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเราพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Modern 9 Cooking by Yingsak รายการทำอาหารสุดโมเดิร์นคู่กับ Modern 9 TV ออกอากาศที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับช่อง 9 MCOT HD ทุกวันจันทร์วันอังคารแล้วก็วันพุธเวลา 16 นาฬิกาครับคุณผู้ชมวันนี้วันพุธเป็นวันของอาจารย์ Yingsak ที่ต้องทำหน้าที่พูดคุยอยู่กับคุณผู้ชมตลอดเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับเอาล่ะช่วงเริ่มต้นเราคงต้องพูดคุยกันถึงเรื่องสุขภาพก่อนสำหรับตัวอาจารย์ Yingsak เองอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าพักนี้ก็น้ำหนักขึ้นนิดหนึ่งก็พยายามจะลดอยู่เพราะยังคงมีความฝันว่าอยากจะใส่ชุดว่ายน้ำไปเดินเล่นที่ชายหาดหรือริมสระแบบเก๋ๆบ้างแต่ตอนนี้ยังไม่กล้าใส่เพราะกลัวว่ามันยังมีบางส่วนเกินพิกัดไปเล็กน้อยการออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่ดีแต่บางทีการหาอะไรที่จะรับประทานเพื่อให้สัดส่วนบางอย่างกระชับก็ไม่เลวทีเดียวคุณผู้ชมคงต้องศึกษาหาความรู้เพราะมันไม่ใช่ทุกอย่างที่จะทำให้เราได้สุขภาพดีและปลอดภัยเสมอเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นความรู้คุณผู้ชมครับลองฟังดูแล้วเอามาพินิจพิเคราะห์แล้วก็ลองซื้อมารับประทานอันนี้อยู่ที่ตัวคุณผู้ชมนะครับส่วนอาหารวันนี้จะเป็นอะไรฟิวชั่นขนาดไหนติดตามชมไฮไลท์ครับ
อย่างการทำอาหารเนี่ยลูกค้าก็จะมีความสุขเตรียมอาหารให้กับคนที่เรารัก ผมเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของความสุขในชีวิตประจำวัน ซึ่งทำได้ง่ายๆนะครับ